โอ้ นี่เอาลำไยเม็ดใหญ่เลย เอาเนี่ยเอ้ยลำไยนะเนี่ย
ลำนุ่ย
นี่พี่เม็ดลำไย เม็ดลำไย
ลำไย
มาคือหมอ
อู้ทำเม็ด
มาเดี๋ยวก็มา
อู้ แต่ว่าเนาะทำเม็ดลำไยใหญ่คนนี้นะ
ไปหมดแล้วครับ
ฝน
อะไรนะชื่ออะไรนะคันเนี้ย แมคโครอะไอเรื่องอะ
SDLG
อันไหนเขาเอาไปแล้ว เอาไปก็หมดน้ำมัน ขึ้นทะเลยังเมื่อกี้
ขึ้นเสร็จแล้ว
ขึ้นไปแล้วแต่หมดน้ำมัน
เหลือแค่หมอกกับไอ้นี้
ดีนะไม่หมดช่วงขึ้นเนาะ
แล้วรถมันมีสะพานขึ้น มาเยอะ
ไอ้เทเลอร์นี่แหละที่ ขนเราไปไอ้น้องกีวันนั้นใช่ไหม ใช่คันนี้ไหม พี่ว่าคันนี้แหละ
คันนี้หัวโปรเฟียสีเขียว
กว่าจะไปถึงอะยกหัวแล้วยกหัวอีก
เอาใช่นี่กินได้ไหม
ได้
เนื้ออ่อน มันอ่อนไหม
นี่กินได้
อ่อนแล้วพี่เผาไฟครับ นี่อันอ่อนพี่เอาไว้นี่
กินได้
นี่เปียแต่ว่า
ดู จับปูเนี่ยอ่อนอยู่
อ่อนอยู่เนี่ย
เอาเก็บไว้ เป็นอะไรอะ
พัดวะเอา
ไม่ผัดแล้ว
น้ำพริกกะปิ
ถ้าทางจะอร่อย
ไม่ใช่มันมีกะปิอยู่บ่
ต้องไปหาที่ร้าน
ฮะในตะกร้ามันไม่ใช่มันมีเหรอ
ต้องไปหาที่ร้านคาราโอเกะมันจะมี
ยับแม่นเลยเรา
โอ้โอ้โอ้ฮีรีตัวมาเลย ฮีบอกอันนั้นไม่ต้องเอาหน่อไม้ไปจิ้มหรอก
ไม่กินข้าว
อันนั้นเอาไปเอาหน่อไม้ผมไปเสียบเลย ฮีบอกงั้น
เปลี่ยนจานออสอะไรนะเอง แชร์คลิปเก่าที่เองไปเที่ยวไอ้นั่นอยู่ละไอ้อะไรนะไอ้เราเด็กอะ
เฮ้ยไม่ใช่หน่อไม้ฮิงเอายอดไม้ผมไปเสียบเลย เหมือนจะเครียด
มืดไม้แล้วครับ
ทางนี้แหละ
ตกอีกแน่นอนเลย ฝน
เนื้อออก
พี่เป็นอะไร
กลิ่นน้อง มีกลิ่นจะนำเหรอ
อ้าวแล้วพี่มานั่งใกล้ทำไม
อย่าถูกใจ เดี๋ยวแช่เดี๋ยวเอาเหล้าแช่ถังไว้ให้มันวานอีก
ตำหน่อไม้กิน มันเหมือนละครมากเลย นี่ ตำหน่อไม้กิน
ได้ อะไรไงอ่ะ
แค่กินหน่อไม้เหมือนญี่ปุ่นนะ
ทำไมญี่ปุ่น ทำไม
มันไม่ได้เอาเหมือนหน่อของเราเนี่ย ไปเห็นไอ้ต้นสูงๆมันที่มันจะเป็นเหมือนหน่อสูงๆอ่ะ
เอาเยอะ
หน่อใหญ่นะ
มาเอาหน่อใหญ่มามันปอกแล้วเอาแต่ขาวๆปอก
ก็เอายอดอ่อนไงเขากินแต่อ่อนเลย กินอ่อนๆไอ้ที่ใส่ไปแล้วกรุบกรับกรุบกรับ เขาไม่ได้กินไหนกรุบกรากกรุบกราก
มันไม่ได้กินหมอของเขา
หน่อไม้เขาโคตรดีเลย
ต้นมันสูง
ตรงดีเลย หน่อไม้ตะวันมา เอ้ยหน่อไม้ต้นไผ่ ก็อยู่ต้มยำ
เมื่อวานไปเห็นอยู่ไหนวะ
ฮะ
หน่อไม้เขาปลูกเลย
ทำไม
เราเห็นในโนนเจริญ ต้นไผ่ที่เขาปลูกไว้กินหน่อมันอ่ะ หอม
แดดออกแต่ครึ้มแต่มืดเมฆขึ้นมา ถ้าขึ้นมาฝั่งนี้ไม่ค่อยรอดเท่าไหร่หรอกเรา เนี่ยฝั่งเขมรน่ะ
มันยังไม่ออกเนาะ
ยัง
เราก็เขมรอยู่แล้วนะ ตอนนี้อื่นจะทำ ซุปหน่อไม้ให้กินนะครับ
อะไรนะ
ปาตาจากกูโมปัจจรัมเลยเกิดคำใบโม เขาไม่กินแล้ว
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคอกงัวเก่าป่ะเนี่ย มันมีขี้งัว
ก็ที่เดิม ตรงนี้ยังฟางเลย ฟางเลย
โอ้กินเยอะร้อนในว่ะฮิง
พี่ต้องกินลำไยใส่น้ำแข็ง
ว้า
ถึงจะไม่ร้อนใน
กิน10 ลูกเองนี่ รู้สึกร้อนในเลย
กินลูกเดียว
โอ้ ตัดทรงผมใหม่ครับ สุดยอดเลย รอเลยอ่ะ อย่า <laughs> โดนละไอ้ยิงโดนละ <laughs> โดนละยิงโดนแล้ว
<laughs> มันหลบ แต่มันก็มีลูกเน่าไม่เน่านะครับ เฮ้ยนี่ลำไยพันธุ์อะไรนี่
โอ้
นี่ ลำไยพันธุ์อะไรนี่
ยับหน้าถา
อันนี้ว่านี่คืออบแห้งจริงนะลูกเรื่องมันกรอบ
เปลือกมันในนี้แล้วเนาะมันใกล้จะเน่าแล้ว
ให้กินแล้วหมดไปไปกินไม่ได้หรอก นะ พี่ยกให้เลยหลังหนึ่ง
เอานะเกี่ยงกันแล้วครับเอานะ เกี่ยงกันแล้วครับ ลังเปียกหมดแหละ
อ๋อลืมไปอึ่งมันต้องกินแมงเม่า
ฮะ
แมงเม่าคั่ว
ยะ ไอ
อันนั้นกินยงไหมยงคั่ว
โอเคครับผม
หลกคั่วไหม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
บ้า
คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ
กินเมนูอะไรอยู่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่เขาเผาเสร็จแล้วเขาต้องเอาไปลวกอยู่บอก ใช่ไหม
ต้มนะ
ต้องต้มไม่ต้องหรอกเผามันก็สุกอยู่แล้ว
อะไร